สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้าจากอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดปัตตานีนะครับ อ่าได้โทรมาสั่งเครื่องคาวาม่านะครับ เป็นเครื่องคาวาม่า เครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่าร้อยห้าสิบห้าพัทรุ่นสวิตช์กุญแจนะครับ ติดไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวก็จะมาทำการ ลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ แกะกล่องใหม่เลยนะครับ นี่ก็ส่ง จังหวัดปัตตานีภาคใต้เลยนะครับ วันนี้ ก็จะส่งให้ลูกค้าทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับอำเภอเมืองจังหวัด ปัตตานีนะครับ กำลังแกะเครื่องให้ลูกค้านะครับ ลมแรงนะครับ อย่างก็จะมีใบรับประกันนะครับ ใบรับประกันนะครับ ทางบริษัทคาวาม่านะครับ แล้วก็ พวกกุญแจนะครับ พวก อุปกรณ์นะครับ มีถุงดำนะครับ นี่ก็ฝาท่อไอเสียนะครับ ราคาเครื่องคาวาม่านะครับ อ่าติดไดสตาร์ทนะครับ สวิตช์รุ่นสวิตช์กุญแจนะครับร้อยห้าสิบห้า หรือสิบห้าจุดห้าแรงนะครับ ราคาตอนนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับสามหมื่นหกพันบาทนะครับ รวมส่งนะครับตัวนี้ สินค้ามีรับประกันสองปีนะครับนะครับ มีรับประกันสองปีจากทางบริษัทคาวาม่านะครับ สินค้าผลิตที่ประเทศไทยนะครับนะครับ ไทยแลนด์นะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาภายในระยะเวลาประกันสองปีนะครับ เครื่องก็ ถ้าเครื่องมีปัญหานะครับ บริษัทก็จะส่งช่างมาให้ อ่า ลูกค้านะครับ มาดูให้ลูกค้านะครับ มาดูให้ลูกอ่าเครื่องให้ลูกค้าอยู่ที่ บ้านเลยนะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหา ก็สามารถโทรเข้าเบอร์บริษัทได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ของทางร้านได้เลยนะครับ เครื่องไม่รับประกันยกเว้นกรณีนะครับเติม น้ำมันเครื่องผิดนะครับหรือเติมน้ำมันเครื่องเกินที่กำหนดนะครับหรืออ่ากรณีที่ทำเครื่องเกิดอุบัติเหตุตกน้ำอะไรประมาณนี้นะครับเครื่องจะไม่รับประกันนะครับ แล้วก็ ระวังน้ำในหม้อน้ำแห้งนะครับเครื่องก็ไม่รับประกันอ่าเครื่องก็จะไม่รับประกันเหมือนกันนะครับถ้าน้ำในหม้อน้ำแห้งนะครับ ให้ลูกค้าตรวจเช็คดูด้วยนะครับน้ำในหม้อน้ำ เครื่องคาวาม่านะครับน้ำมันเครื่องก็จะเติมแค่ สองจุดแปด ลิตรนะครับ อาจจะเติมแค่นี้นะครับ สองจุดแปด ลิตร น้ำมันเครื่อง ทางร้านไม่ได้แถมให้นะครับเพราะว่า เครื่องคาวาม่าจะไม่มีน้ำมันเครื่องแถมมานะครับ ลูกค้าต้องซื้อเพิ่มสามร้อยนะครับ น้ำมันเครื่อง ร้านของเรานะครับร้านกงจักรการเกษตรนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธรนะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามนะครับ ศาลพระพรหมใหม่นะครับ ครับใกล้นกกระทานะครับ นะครับอยู่ตรงข้ามเลยนะครับ กำลังเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเครื่องคาวาม่านะครับก็ติดต่อได้ที่ ทางเพจร้านนะครับมีร้านกงจักรการเกษตรแล้วก็ร้านคณาทรัพย์การเกษตรนะครับ อ่าค่า YouTube ก็จะมีของร้านกงจักรการเกษตรนะครับ เบอร์โทรติดต่อก็ อ่าเบอร์เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับศูนย์ แปด หก เก้า หก สอง หก หนึ่ง หก หนึ่งนะครับ มีสองเบอร์นะครับ แล้วต่อไปก็ จะเติมน้ำในหม้อน้ำนะครับแล้วก็ใส่ผงกันสนิมให้ลูกค้านะครับ ผงกันสนิมทางร้านก็แถมให้เลยนะครับใส่ให้ทุกเครื่องนะครับ ลมแรงนะครับทีนี้ เราจะจัดส่งให้ลูกค้านะครับทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ อยู่ที่ไปรษณีย์อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับ ของถึงลูกค้าก็ไปรับของแล้วก็จ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะครับ เครื่องคาวาม่าก็มีรุ่นมือหมุนก็มีนะครับร้อยห้าสิบห้าราคาโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้ไม่รวมค่าส่งนะครับแล้วก็ไม่รวมน้ำมันเครื่องนะครับ เติมน้ำมันนะครับ น้ำมันดีเซลนะครับ จะเติมให้ลูกค้าครึ่งถังนะครับ มาเกี่ยวเชี่ยวไว้เลย แต่ตอนน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วเราจะมาลองเครื่องให้ลูกค้าต่อนะครับ ครับเรามาลองเครื่องกันเลยนะครับ จะใช้มือหมุนลองเครื่องนะครับ ว่าเราร้านไม่มีแบตเตอรี่ลองนะครับ ก็ลองเครื่องให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะแพ็คใส่กล่อง อ่าเอาไปส่ง อ่าสินค้าให้ลูกค้าทางไปรษณีย์นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีมากเลยนะครับ ที่เข้ามาสั่งเครื่องกับ ทางร้านเรานะครับร้านกงจักรการเกษตรนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับขอบคุณครับ